อาจารย์ที่เคารพและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีก่อนเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้พวกเรากลุ่ม Triple N นะครับจะมานำเสนอโครงงานนวัตกรรมเรื่อง คิว เอ คิว อาร์ หลายคนคงสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่า คิว เอ คิว อาร์ คืออะไร เดี๋ยววันนี้เราไปทำความรู้จักกับ คิว เอ คิว อาร์ กันเลยครับ ปัจจุบันนะครับ หลังจากที่พวกเราสามคนนะครับในกลุ่มได้ทำงานที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ และประสบปัญหาเดียวกันนั้นก็คือการ คิว เอ หรือการหาสินค้าหมดอายุนั่นเองครับ ซึ่งจะต้องใช้วิธีและขั้นตอนอย่างละเอียดอย่างมาก เพื่อไม่ให้เกิดสินค้าหมดอายุภายในร้านนั่นเองครับ และอุปกรณ์ที่เราเตรียมมีดังนี้ หนึ่ง เครื่อง อี โอ บี ครับ สอง กระดาษ สาม ดินสอหรือปากกา และ สี่ ลังเบรกหรือตะกร้าใส่สินค้าครับ และเมื่อได้อุปกรณ์ครบทุกอย่างแล้วนะครับ เราจะให้พนักงานในร้านนะครับ หาหมดอายุโดยการเขียนนะครับ ชื่อสินค้า รหัสสินค้า วันเดือนปีหมดอายุ และจำนวนชิ้นนะครับ หลังจากที่เราเขียนเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำข้อมูลที่เราเขียนหาหมดอายุนะครับ ส่งให้กับผู้จัดการร้านเพื่อที่ผู้จัดการร้านนะครับ จะคีย์นับตั้งต้นที่เครื่อง อี โอ บี และปริ้นออกมา และเมื่อเราปริ้นออกมานะครับ เราก็นำไปเขียนลงในตารางปฏิทินหมดอายุประจำเดือน หรือเราจะติดไว้หน้าตู้วอลนะครับ เพื่อรอให้ คิว เอส เอส ไอ มาตรวจสอบนั่นเองครับ
สำหรับปัญหานะคะจะเป็นในเรื่องของการจดสินค้าหมดอายุ และการจัดเก็บตารางสินค้าหมดอายุนะคะ เนื่องจากการจดสินค้าที่ใกล้หมดอายุลงในตารางหมดอายุนะคะ จะต้องใช้บุคคลที่มีลายมือที่อ่านง่าย มิฉะนั้นนะคะจะทำให้เกิดการผิดพลาดในการสื่อสารได้ค่ะ ส่วนการจัดเก็บตารางหมดอายุนะคะ จะต้องนำกระดาษไปแปะที่หน้าประตูวอซึ่งจะทำให้กระดาษนั้นนะคะ มีสภาพงอขาดหรือหลุดหายได้นะคะ เนื่องจากสภาพการทำงานและก็ระยะเวลาการใช้งานค่ะ
ค่ะเราจึงเสนอนี่เลยค่ะ แบบฟอร์ม คิว อาร์ คิว เอ นะคะ ขั้นตอนของการใช้งานแบบฟอร์ม คิว อาร์ คิว เอ ค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ จะมี คิว อาร์ Code ค่ะ ที่ใช้ในการกรอกรายละเอียดสินค้าที่ใกล้หมดอายุนะคะ ถัดมาค่ะ การสแกนเข้าใช้งานของ คิว อาร์ คิว เอ ค่ะ พนักงานทุกคนนะคะ สามารถเข้าสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าไปกรอกข้อมูลสินค้าใกล้หมดอายุนะคะ ภายในแบบฟอร์มนะคะ ก็จะมีรายละเอียดในการกรอกข้อมูลค่ะ พนักงานทุกคนสามารถเข้าถึงแล้วก็ใช้งานได้ค่ะ และหลังจากกรอกแบบฟอร์มใน Google Form เป็นที่เรียบร้อยนะคะ จะมีคำสั่งการตอบกลับค่ะ ซึ่งสามารถดึงข้อมูลจาก Google Form ให้อยู่ในรูปแบบของ Excel ได้ทันทีค่ะ ค่ะ รายการที่จะแสดงนะคะ จะเรียงจากเวลาที่กรอกข้อมูล โดยแสดงข้อมูลตามแบบฟอร์มของ Google Form นะคะ เนื่องจากข้อมูลไม่ได้เรียงตาม พี เอ็ม เอ ค่ะ หรือไม่ได้เรียงตามรหัสสินค้าตามที่ต้องการนะคะ ดังนั้นจึงใช้ตัวกรองมาช่วยในการกรองข้อมูลได้ค่ะทำให้ง่ายต่อการค้นหาและก็การตรวจสอบนั่นเองค่ะ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ หนึ่ง ลดต้นทุนการใช้กระดาษ สอง ป้องกันและลดความเสี่ยงในการหมดอายุของสินค้า สาม เพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานและความถูกต้องของข้อมูลในการ คิว เอ ค่ะ